เราไปดูข่าวของมติชนก่อนนะคะว่าเขาได้มีการเสนอข่าวไว้ว่าอะไร มติชนนะคะบอกว่าบิ๊กบี้ ซัดถึงมือพ่น กำแพงวัดพระแก้วถ้าคนดีคนปกติคงไม่ทำย้ำบ้านเมืองเนี่ยมีขื่อมีแปนะคะนี่เป็นข่าวของมติชนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม บอกว่าบิ๊กบี้ซัดมือพ่นกำแพงวัดพระแก้วถ้าคนดีคนปกติคงไม่ทำย้ำว่าบ้านเมืองเนี่ยมีขื่อมีแปขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยช่วยกันระมัดระวังมากขึ้น ชี้มีทหารประจำการเขตพระราชฐานอยู่แล้ว ที่กองบัญชาการกองทัพบกก็ณรงค์พันธ์นะคะจิตแก้วแท้หรือว่าบิ๊กบี้เนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึงว่าในการพ่นสีกำแพงวัดพระแก้วเพื่อแสดงออกถึงการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าใครทำผิดก็ว่าไปตามกฎหมายโดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็พยายามที่จะกวดขันนะคะพยายามที่จะตรวจสอบอยู่เมื่อได้ถามถึงว่าเกิด จะเกิดการเลียนแบบขึ้นหรือไม่นะคะบิ๊กบี้ก็ได้กล่าวว่าก็แล้วแต่ความคิดคนเราเนี่ยห้ามไม่ได้ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองนะคะก็ว่ากันไปตามผิดถูกนะคะแล้วบอกว่ามันก็เหมือนกับแต่ก่อนที่จะถืออะไรไปเพื่อไปที่ พระบรมมหาราชวังให้ได้ก็บอกแล้ว มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าจะทำไปเนี่ยก็ต้องสนใจถึงความรู้สึกความศรัทธาความรักของคนไทยที่มีต่อสถานที่นั้นด้วยมันเป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ที่จะต้องคิดให้ดีว่าใครดีใครไม่ดีใครถูกใครผิด แล้วเมื่อได้ถูกถามว่าอ่าแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นการปลุกกระแสยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่านะคะเอ่อทางบิ๊กบี้ก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็คิดเองได้นะคะว่าใครดีใครไม่ดีก็เท่านั้นเองเมื่อถามว่าในฐานะของทหารพระราชาแล้วก็การปกป้องสถาบันบิ๊กบี้รู้สึกอย่างไรนะคะบอกว่าเรื่องนี้เป็นของรัฐธรรมนูญเรามีสถาบันหลักอยู่แล้ว ตามกฎหมายที่เรามีเราก็ต้องปกป้องคุ้มครองสถาบันหลักอยู่แล้วส่วนใครที่อยู่ในอำนาจขอบเขตอะไรแค่ไหนเราก็จะทำตามขอบเขตหน้าที่ที่เรามีอยู่ เมื่อถามต่อว่าเราจะมีการดูแล รอบๆพื้นที่พระบรมมหาราชวังเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะก็บอกว่าทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องคอยช่วยกันระมัดระวังอยู่แล้วโดยเฉพาะประชาชนส่วนใหญ่ก็มีความเคารพรักศรัทธาในสิ่งที่บรรพชนสร้างมาเพราะว่าถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประชาชนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยเมื่อได้ถามว่า ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นเขตพระราชฐานและต้องมีทหารเข้าไปช่วยดูแลหรือไม่นะคะบิ๊กบี้บอกว่าทหารเนี่ยมีอยู่แล้วนะฐานดูแลอยู่แล้วและรักษาความปลอดภัยอยู่เสมอนะคะในพระบรมมหาราชวังมีกองรักษาการอยู่แล้วในสถานที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ถามว่าคาดไม่ถึงชื่อใช่หรือไม่นะคะ ในกรณีของการเกิดการพ่นสีนะคะ บิ๊กบี้บอกว่าก็คงไม่มีใครคาดคิด เพราะถ้าคนดีหรือว่าคนปกติก็คงไม่ทำ เมื่อถามว่าได้ดูถึงการดีเบตของพรรคการเมืองต่างๆหรือไม่นะคะ บิ๊กบี้ก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของนโยบายของพรรคการเมือง ตนเป็นข้าราชการทหารก็จะทำหน้าที่ของตน ทหารก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะ ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายกำหนด เมื่อได้ถามว่าอ้าวแล้วบางพรรคการเมืองที่มีการปลุกกระแสถึงการปฏิรูปกองทัพ การยกเลิกการเกณฑ์ทหาร บิ๊กบี้ก็ได้กล่าวว่าทุกคนมีสิทธิในการปฏิรูปเกณฑ์ทหาร แต่ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ตัดสินก็มองดูกันว่ามันเป็นอย่างไร ประเทศไหนทหารเป็นอย่างไร เกิดขึ้นได้อย่างไร ประเทศไทยตอนนี้เป็นอย่างไร พวกเรามีความมั่นคง มีกิจกรรม มีธุรกรรมต่างๆ สามารถเดินไปได้เป็นอย่างดี มีความสงบเรียบร้อย แล้วก็สื่อต้องให้คนส่วนใหญ่ที่เขารับข่าวสารเนี่ยได้มองเห็นว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้อง ส่วนสิ่งไหนที่มันเหมาะสมกับประเทศชาติ หรือว่าสิ่งไหนที่มันไม่ใช่ เมื่อถามว่าทางออกที่ดีที่สุดในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่คนกลุ่มหนึ่งเขามองเนี่ยว่ามันเป็นเครื่องมือทางด้านการเมือง แต่กลุ่มหนึ่งเนี่ยมองว่ามันเป็น เอ่อ มันมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อยู่ทางออกตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ บิ๊กบี้เนี่ยส่ายหัวอย่างเดียวแล้วพร้อมว่าพร้อมตอบกับคำว่าไม่ทราบนะคะ ก็จบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้ก็เรียกว่าเอาง่ายๆว่าก็ก็ตอบแบบกำปั้นทุบดินเนี่ยเนาะก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี ต่อมานะคะเรามาดูถึงข่าวของเยาวชนอายุ สิบสี่ สิบห้า นะคะ ได้ถูกส่งตัวเข้าไปในสถานพินิจนะคะ เราก็มาดูกัน อืม ก็เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ตามที่ได้เห็นลุงเขาได้ลงคลิปในช่องนะคะ ก็คือการหิ้วปีกของเด็ก สิบสี่ เนี่ย โดยสี่ด้านนะคะ ก็คือแขนสองข้าง ขาสองข้างนะคะ ก็คืออุ้มขึ้นรถไปเลย แล้วก็มีผู้ที่เป็นผู้ปกครองก็น่าจะเป็นคุณเกตโสพลนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะว่าตอนที่มีตามข่าวเมื่อคืนเนี่ย แล้วเราเห็นเป็นคลิปเป็นเป็นหลักฐานเนี่ยก็คือคุณอันนา อนานนท์นะคะ ซึ่งก็เป็นถามว่าเป็นเป็นนักกิจกรรมที่เป็นเยาวชนเหมือนกันไหม ก็เป็นเยาวชนนะ แต่ว่าน้องอันนาเนี่ยเขาก็ได้ติดตามไป เข้าใจว่าน่าจะจากสน.พระราชวังนะคะ แล้วก็ถูกนำตัวไปที่สน.สำราญราษฎร์ แล้วก็ตามติดไปนะ ก็คือนั่งกระบะหลังตามไป แล้วก็ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือทางคุณสายน้ำกับคุณออย แล้วก็ตามติดกันไปถึงสน.นะคะ แล้วก็ถูกหิ้วปีก ลงจากรถไปเหมือนเดิมนะคะคนหามสี่ด้านเหมือนกันแล้วก็คุณอันนาก็ตามเข้าไป อันนี้คือภาพสุดท้ายที่เห็นจากในคลิปนะคะก็คือคุณอันนาเข้าไปอยู่ด้วยแต่ว่าพอมาตอนเช้าเนี่ยก็กลายเป็นว่าทางคุณเกตโสพลก็ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการไปรายงานตัวกลางดึกนะคะว่าขอสลับสับเปลี่ยนนะคะเพราะว่าน้องอันนาก็เป็นเยาวชนเหมือนกัน คุณเกตก็เลยอาสาเข้าไปเป็นผู้ปกครองแล้วตอนเช้าก็ออกมาด้วยกันแล้วก็หิ้วปีกขึ้นไปศาล เยาวชนครอบครัวและเยาวชนนะคะแล้วก็ ไปขึ้นศาล ก็ลักษณะเดิมนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณ เยาวชนสิบสี่เนี่ยเขาก็ นั่งหันหลังให้กับตำรวจตั้งแต่ตั้งแต่ที่น่าเข้าใจว่าน่าจะตั้งแต่ที่สน.พระราชวังรวมทั้งที่สน.สำราญราษฎร์แล้วแหละก็คือไม่ยอมรับ ถึงกระบวนการของตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไม่เซ็นชื่อไม่รับทราบอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ทางทนายทรายเนี่ยได้โพสต์บอกเอาไว้นะคะว่าน้องเขาปฏิเสธนะ การที่ปฏิเสธเนี่ยก็คือไม่เอาทนายนะไม่ต้องการทนายมาแก้ต่างให้กับตัวกับตัวเองไม่อยากให้หลายๆคนเนี่ยฟังข่าวให้รอบด้านนะคะจะได้ทราบเลยว่าเพราะอะไรถึงไม่มีทนายเขาเข้ามาข้องเกี่ยวอันนี้เป็นความประสงค์ของตัวเขาเองไง นะคะไม่ต้องไม่ต้องกลด่าทนายนะว่าทนายทำไมไม่ช่วยทำอะไรอยู่คือคือคือคุณต้องเข้าใจถึงถึงข้อเท็จจริงไงว่าเพราะอะไรทีนี้เนี่ย ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย เบนประเด็นไปได้แล้วนะคะว่าเอ้ยทำไมทนายไม่ช่วยก็คือจะช่วยได้ไงคือน้องเขาไม่เอาไงเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมันจะไปต่อได้ยังไงเราก็มาถึงจุดที่ว่านี่มองว่าเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้เพราะว่ามันเป็นความประสงค์ของเจ้าตัวเขาไงว่าเขาไม่ต้องการรับความช่วยเหลือจากทนายเขาไม่รับฟังในสิ่งที่ตำรวจพูดเขาไม่รับฟังในสิ่งที่ศาลหรืออะไรพิจารณาหรือว่าจะสอบถามอะไรเขาก็คือนั่งหันหลังให้นะคะก็สรุปสุดท้ายแล้วก็ถูก ส่งตัวเข้าสถานพินิจนะเราจำได้นะคะว่าน้องเขาเคยพูดแนมนองว่า คือเขาจะทำทุกวิถีทางให้สามารถ ออกมาได้อย่างช้าอย่างเร็วอะไรประมาณ สองสาม เดือนที่เขาเคยพูดอ่ะเราก็ไม่แน่ใจไงว่าน้องให้ตัวเองเนี่ยออกมาได้แต่สิ่งหนึ่งก็คือที่ทางคุณอานนท์กิ่งแก้วเขามองไงเขาก็มองว่าคือการที่เยาวชนคนนี้ ทำในลักษณะนี้มันก็น่าจะเป็นการเร่ง ก่อคดีแบบร้ายแรงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาตรงนี้ไปทำการลี้ภัยได้อันนี้หมายถึงว่าทาง ทางคุณอานนท์เขามองแบบนี้นะ เพราะว่ามี่เพิ่งไปฟังไลฟ์เขาก่อนหน้านี้เลยว่าเนี่ยเขามองว่ามันเป็นมาตรฐานของ ของนักกิจกรรมตอนนี้แล้วว่าพยายามที่จะเร่งสะสมคดีแล้วก็เอาไปทำการลี้ภัยอันนี้ก็คือเล่าสู่กันฟังเนาะอืมโอเคต่อมานะคะเรามาดูว่าเนื้อข่าวเขาพูดว่าอะไรนะคะบอกว่า เยาวชนวัยสิบห้าปีถูกส่งตัวเข้าสถานพินิจในมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่าลืมนะคะว่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบหรือว่ายังอาจจะไม่ไม่ไม่รู้ว่า เยาวชนคนนี้ไม่ได้ถูกส่งตัวเข้าไปในคดีของการพ่นสีนะ แต่ว่าเป็นคดีเก่า คดีเก่าของเอ่อเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ไปเขียนกระเบื้อง ถึง ราชวงศ์จักรีในวันคล้ายวันสวรรคต ที่ที่เสาชิงช้านะคะแล้วทางอานนท์กับสปปสเนี่ย เขาก็นำไปแจ้งความ แล้วเขาก็พยายามที่จะให้ตำรวจเนี่ยติดตามนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่คดีมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองกี่คดีเพราะว่าใน Facebook เนี่ยเขาก็มีเยอะนะคะแล้วก็หลังจากที่ได้รับหมายไปแล้วเนี่ยก็ยังมีการไปแถลงการที่หน้า ยู เอ็น ทางอานนท์กิ่งแก้วก็ตามไปสำทับแจ้งความเพิ่มอีกนั่นหมายถึงว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองของเยาวชนคนนี้จะมีหลายคดีเลย มันเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วหลายคดีด้วยที่เขาแจ้งเข้าไป นะคะแล้วก็ตำรวจเขาก็เขาก็ต้องบ้าจี้ในการรับอยู่แล้วแหละนะคะก็มาดูกันเขาบอกว่า คุณหยกนะคะในวัยสิบห้าปีได้ถูกนำตัวส่งไปที่สถานพินิจทันทีในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลังจากที่เธอประกาศจุดยืนปฏิเสธอำนาจศาลไม่แต่งตั้งที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายแล้วก็ไม่ใช้สิทธิในการประกันตัว เป็นความประสงค์ของตัวเขาเองค่ะ ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานติดตามความคืบหน้าว่าเธอเนี่ยได้ถูกจับกุมที่สน.พระราชวังตามกฎหมายในมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากการเข้าร่วมชุมนุมที่เสาชิงช้าโดยอานนท์กิ่งแก้วนะคะเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.สำราญราชสืบเนื่องมาจากก่อนที่จับกุมนะคะทางเยาวชนคนนี้ก็ได้เดินทางไปที่สน.พระราชวังเพื่อตามติดสถานการณ์ของคุณบังเอิญศิลปินวัยยี่สิบห้าปีที่ได้พ่นสเปรย์นะคะที่กำแพงวัดพระแก้วซึ่งได้ถูกควบคุมตัวมาที่ห้องสืบสวนสน.พระราชวังก่อนหน้านี้ เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่เยาวชนกำลังไลฟ์สดนะคะที่หน้าห้องสืบสวนตำรวจก็เข้ามาจับกุมหยกโดยมีการอ้างว่าน่าจะเข้าข่ายการกระทำความผิดร่วมกับคุณบังเอิญที่พ่นสีที่กำแพงวัดพระแก้วจากนั้นเนี่ยตำรวจอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามี่ไม่ได้เห็นในไลฟ์นะคะแต่ว่าเขามีการพูดเอาไว้ทางด้านสื่อโซเชียลนะคะรวมทั้งการลงข่าวของสื่อประชาไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าตำรวจเนี่ยได้มีการเข้าไป ตะลุมบอลนะคะต้องใช้คำว่าถึงเนื้อถึงตัวนะแล้วก็มีการยึด iPad นะคะที่เธอได้ซุกซ่อนเอาไว้เนี่ยไปแล้วก็นำเข้าควบคุมตัวทันทีนะคะก่อนที่ Facebook ดังกล่าวก็จะถูกตัดสัญญาณการถ่ายทอดไป เยาวชนได้มีการเปิดเผยภายหลังนะคะ บอกว่าระหว่างการถูกจับกุมข้างต้น เธอได้ถูกคุกคามนะคะจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย โดยตำรวจผู้จับกุมเนี่ยเป็นผู้ชายหลายรายเลยนะคะ ได้มีการถึงเนื้อถึงตัวนะคะ มีการมาจับเนื้อต้องตัว แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันก็ซุกซ่อนอยู่ภายในตัวเองนะคะ ก็คือเหมือนกับเหน็บไว้หรืออะไรประมาณนี้ก็กลับกลายเป็นว่าตำรวจชายพวกพวกนี้นะคะ ก็ไปรุมฉุดกระชากนะคะ แล้วก็ค้นหาถึง iPad หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้จับกุมแล้วก็ลากตัวเธอนั้นไปยังห้องสืบสวน ระหว่างนั้นนะคะ เด็กหญิงก็ได้กรีดร้องนะคะอยู่นานหลายวินาทีก่อนที่จะ ตัดไปกับไลฟ์นะคะ แล้วก็ต้องการตะโกนเรียกร้องถึงความช่วยเหลือนะคะจากผู้อื่น จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เด็กหญิงได้ขอให้ทนายความได้แจ้งความร้องทุกข์จากพนักงานสอบสวนสน.พระราชวังเพื่อเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ร่วมกันจับกุมตัวเธอนะคะ มีทั้งหมด แปด นายก็คือได้แต่ ขออนุญาตอ่านชื่อนามสกุลอย่างเดียวนะคะ ขอไม่อ่านยศก็แล้วกัน ก็มีหนึ่งนะคะ คุณเสกสรรชุ่มแจ่มนะคะ สองพราวัฒน์ คนกล้านะคะ สามอนุวัฒน์แก้วเชื้อ สี่ธนัทพดุงศิลป์ ห้าสุเมธนาคศรีหมอกนะคะ แล้วก็หก ชนนัน พาทุมโสมนะคะ เจ็ดณัฐพงษ์สมปันวัง แปดดนัยศรีสมโพธ กับพรรคพวกนะคะ ในความผิดฐานลักทรัพย์ แล้วก็ข่มขืนใจ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย ต่อมานะคะ ตำรวจได้แจ้งว่าทางเยาวชนผู้นี้นะคะ มีหมายจับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากอานนท์กิ่งแก้วนะคะ ที่ออกโดยศาลเยาวชน แล้วก็ครอบครัวกลาง ท่านนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าเนื่องจากเยาวชนเนี่ยอายุ สิบห้า ปี แล้วเคยได้หมายเรียกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาบอกว่าแต่เด็กหญิงเนี่ยอยู่ในระหว่างการเตรียมและสอบปลายภาคในในชั้นม สาม ต่อเนื่องไปจนถึงการเข้ารายงานตัวเพื่อศึกษาต่อในระดับม สี่ ทำให้ไม่สามารถเดินทางเข้าพบเจ้าพนักงานสอบสวนตามที่นัดหมายได้ ทนายจึงได้ทำหนังสือขอเลื่อนออกไปเป็นวันที่ เก้า เมษายน ในเวลา สิบโมงนะคะ ก็คือยังไม่ถึงเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน และได้ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสน.สำราญราษฎร์เอาไปเรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่รับไม่รู้นะคะ กลับไปร้องขอศาลให้ออกหมายจับแทน ส่วนทนายได้รายงานต่อไปว่าเวลาล่วงเลยไปจนกระทั่งถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พระราชวังได้ควบคุมตัวเด็กหญิงคนนี้นะคะ ไปที่สน.สำราญราษฎร์เพื่อให้พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ เจ้าของคดีเนี่ยได้ดำเนินการแจ้งข้อหานะคะแล้วก็สอบปากคำต่อไปแต่ว่าก็ปรากฏว่านะคะเยาวชนคนนี้ก็ปฏิเสธถึงกระบวนการที่จะเกิดขึ้นทำให้มีการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเข้ามาอุ้มเธอเนี่ยเดินทางไปนะคะแล้วบอกว่าต่อจากนั้นเนี่ยศูนย์ทนายได้รายงานเพิ่มเติมว่าตำรวจนะคะมีการตั้งสามข้อหาแก่เยาวชนผู้นี้ก็คือได้แก่การที่เป็นมาตรานะคะหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็พรบควบคุมการโฆษณาโดยการใช้เครื่องขยายเสียงแล้วก็มาตราสามหกแปดนะคะก็คือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานเนื่องจากไม่ยอมที่จะพิมพ์ลายนิ้วมือใน ใบบันทึกการจับกุมแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา ทั้งนี้ตำรวจได้ฝากขังเยาวชนคนนี้นะคะที่สน.สำราญราษฎร์เป็นระยะเวลาหนึ่งคืน ก่อนที่จะส่งตัวไปที่ศาลเยาวชนแล้วก็ครอบครัวกลางในวันถัดมาก็คือวันนี้นะคะเพื่อทำการสอบสวนจับกุมตามหมายจับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ทั้งนี้ตำรวจได้จัดหานักสหวิชาชีพที่มาปรึกษาในกระบวนการสอบสวนคดีเด็กด้วยแต่ไม่มีผู้ปกครองของเด็กเยาวชนคนนี้มาติดตาม เรื่องราวอะไรเลยหรือว่าคิดว่าโอเคลูกสามารถตัดสินใจ อะไรก็ได้ผ่านตัวเองไปได้เลยคือไม่ต้องมาถามพ่อแม่อะไรแบบเนี้ย เราไม่เคยเจอในเคสแบบนี้ นะแล้วก็ทางนักจิตวิทยาหรือว่าสหวิชาชีพเราไม่แน่ใจนะคะว่าเขารับฟังอะไรมากน้อยแค่ไหน คุณแก๊ปนะคะบอกว่านี้ผมค่อนข้างเห็นใจน้องผู้ใหญ่บางคนรู้ว่าน้องจะทำอะไรเสี่ยงก็พูดแต่ว่าเอาเลยเอาเลยทำไปเลยพอน้องโดนจับก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยบอกเพียงแต่ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในไทยความเสี่ยงเนี่ยมันต่างกันตรงนี้คือคือแม้กระทั่งตัวน้องเองอะนะจะพูดบอกว่าคนต่างชาติก็เสี่ยงความเข้าใจของน้องเนี่ยอาจจะไม่ลึกซึ้งมากพอความต่างมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ว่าคืออยู่ที่ไหนเราเราเข้าใจว่ามันก็เสี่ยงหมดแต่เราได้พูดไปแล้วไงว่าคนที่เสี่ยงมากที่สุดต้องยอมรับว่าเป็นคนไทยคนที่คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ถูกไหมคะเพราะว่าคุณสามารถที่จะโดนเข้าถึงเนื้อถึงตัว จากรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือว่าคนที่ลอบทำร้ายหรือว่าจะโดนอุ้มหายเหมือนอย่างอาจารย์สุรชัยอะไรแบบนี้เห็นไหมคะว่าเนี่ยคือความต่างแต่ว่าถ้าในต่างประเทศเนี่ยถ้าจะโดนอย่างเดียวก็คือในเรื่องของการอุ้มหายการลอบทำร้ายอะไรประมาณนี้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงไม่ไปจับเพราะมันอยู่ต่างประเทศเห็นไหมคะว่าเนี่ยคือความต่างแล้ววันนี้น้องก็ได้ได้รับตรงนั้นแล้วไงก็คือการเข้าจับของทางศาลเยาวชนหรืออะไรที่สุดท้ายต้องมาอยู่ในศาลพินิจไง คุณสมาร์ทบอกว่าถ้าครอบครัวเป็นคนหัวโบราณอาจเป็นไปได้แต่ว่านี่คือเขาสู้อย่างดุดันจริงๆก็นั่นแหละอันนี้คือคำตอบไงคะคุณสมาร์ทว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่คุยกับครอบครัวมาแล้วมันก็คือปล่อยฟรีแล้วไงก็คือแสดงว่าพ่อแม่ก็จะไม่เข้ามาช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นคำตอบได้อย่างชัดเจนก็คือน้องเขาเต็มใจเข้าสถานพินิจ ถ้าน้องเขาเต็มใจเข้าสถานพินิจเนี่ยมันก็จะเป็นในเคสที่ว่าอืมก็มันก็คงจบแล้วว่าแล้วแล้วตอนนี้ในสังคมที่ออกมาพูดว่าอ่ะแล้วทำไมไม่มีทนายเข้าไปช่วยเหลือคุณเห็นไหมคะว่ามันเป็นวนลูปไงมันมีคนเขาถามไงว่าอ้าวแล้วทำไมทนายไม่ช่วยเหลือทำไมไม่ทำไมสังคมไม่ช่วยเหลือเลยตอนนี้เยาวชนถูกติดคุกนะถึงได้อธิบายไงว่าเพราะอะไรน้องก็ถึงได้เข้าสถานพินิจ สมมติว่าหลังจากนี้นะคะมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปสมมติว่ามันมีใครเข้าไปช่วยเหลือน้องเขามีหน่วยงานนักจิตวิทยาหรือว่าสหวิชาชีพเราคือเราไม่รู้กระบวนการของเยาวชนไงถ้าสมมติว่ามีการไปเจรจาแล้วได้รับการ ประนีประนอมหรือได้รับการช่วยเหลือก็อาจจะดีขึ้นก็ได้สมมตินะสมมติว่าอาจจะได้รับการประกันตัวออกมาก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดีขึ้นก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะว่าเออน้องเขาก็จะได้รับการประกันตัวออกมาเอ้ยแต่ว่าก็ว่าไม่ได้นะคือจำได้ใช่ไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้มีอ่านข่าวไปเขาบอกว่าน้องเขาจะไม่รับสิทธิทนายน้องเขาจะไม่รับกระบวนการของตำรวจ ไม่รับกระบวนการศาล ไม่รับสิทธิในการประกันตัวด้วยมันคือพอยที่สำคัญเลยเราถึงได้มาขยายความกันว่าเพราะอะไรน้องเขาถึงได้ถูกส่งตัวเข้าไปในสถานพินิจ